น้ำสมุนไพรเดือดหอมห่วยๆแล้วบัด
ปลา น้ำสลัดลงจักหน่อยเพิ่มความ
สุก
ใส่เครื่อง ผักอีตูไทย
คือบ่คือบ้านเพิ่นเด้อว่าติ
แม่น
โอ้ยหอมห่วยๆ เรียบร้อยแล้วครับนี่แจ่วไส่ปลาแจ่วขมผมต้มปลานิลสองถ้วยไงถ้าคุณมันตำซั่ว
สวัสดีบรรยากาศฝน อึมครึมอึมครึมอยู่ตกทางไหนน้อพายุเขานี่ อยู่ในสวนอินทผลัมพากันไป อันลงป่า มาแล้วก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เขามาเก็บผักในสวนครัวแม่น้องไอ้นี่ล่ะแต่ว่าก็ แม่น้องไอ้กำลังคั่วปลาอยู่ คั่วปลานิลอยู่ ว้าพี่น้องนะเบิ่ง พริกแม่น้องไอ้จังได๋มาสิมาคุ้มค่าคักแท้ ซื้อมาหน่วยหลายคัก
เขาตั้งอยู่โต๊ะ
สั้นสบลบอยู่โอ้ยหน่วยดกหน่วยดก นั่นแม่น้องไอ้คั่วปลาเรียบร้อยแล้วกำลังล้าง
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า ล้างปลา พี่น้อง ได้ปลาสามตัว
<laughs> ตัวที่สามหน่อย
ตัว มีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
โอ้ ย
เอา
ผู้เพิ่นหมานก็หมานอยู่ดอกเนาะผู้บ่หมานก็บ่หมาน
นี่ละ ได้ซ้ำใดก็ต้มซ้ำนั่นละเฮาพี่น้อง
ซ้ำกันกับซื้อเลขละลงปลาก็เลย
ซ้ำไปเก็บเห็ดเพิ่นว่าซ้ำไปเก็บเห็ด
โอ้ จะไปหาเจเม็ดผู้หมานก็หมาน
ผู้ผู้หมานก็หมานผู้บ่หมานก็บ่หมานผู้หมานก็โอ้ยคนได้คักได้แน่ สามโลสี่โลตัวหนึ่ง
เจ้าหนึ่งได้ปลาจีนสี่ตัวมีแต่ตัวใหญ่ถือขึ้นมา
อืม เฮ้ยเป็นสายเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นได้
ผู้ใดก็ได้เด้อจ้ะบ่แม่นบ่ได้แต่ว่าหมู่ไป
ดูเลย ผู้ได้หลายเพิ่นก็ได้อยู่
แม่น้องไอ้กำลังล้างล้างแล้วก็สิไปดังไฟขึ้นแล้วก็สิ
ถ้าบ่หมาน
หาเครื่องปรุงเครื่องแต่งมาแล้วก็สิต้มสู่กันกินจ้ะ ทางนี้แม่น้องไผ่ก็กำลังหา ข่า
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ หาก้นคา ทางพี่คาแดงหน่อย บ่มีคาเหลืองเด้
มันถือกับดินบ้านเฮาตัวข่าแดงหน่อยเอาเหน็บไว้ <laughs> ข่าเหลียง
แท้คักคุณ
ข่าเหลียง
สุดคันแท้
ข่าเหลียงปลูกบ่ค่อยติดมันเป็นจั่งใดบ่ น้องไผ่คนเนาะ
คาเหลืองเอามาบัดใดก็บ่ติดเนาะ
มัน บ่ถือกับดิน
เอามาแต่เมืองเลย
นี่ข่าแดงหน่อยนี่เหน็บลงใส่นี่เป็นเด้
แม่น้องไผ่กำลังขยายไว้อยู่เมืองเลย
โอ้ตะไคร้อยู่คู่สาพุ่นเด้อ นี่แม่น้องไผ่เอา ข่าแล้วก็ ตะไคร้อยู่พุ่น ข่าแดงหน่อยก็หอมขึ้นกันนั่นล่ะ มาคนไปปลูกไว้อยู่ นั่น
คู่นี้แพ้คัก
นั่น
สุดกันแท้มา
ส่ำนั้นก็พอหอมแล้ว
เราจะไข่ก่อน
น้องไอกำลังเอาผักชี
พี่น้อง
เอาหากมานำ
ที่ ที่ไปต้มใส่ปลา
ต้มใส่ปลาจังหอม
บักพริกงามงาม พริกดกคักดกแน่ ต้นเดียว ต้นพุ่นกระดกคือกันพี่น้อง คุ้มค่าอีหลี ปลูกพริกนี่
ต้นละจักบาทก่อนนี่
อะ
ห้าสิบ
สามต้นห้าสิบ
โอ้
นี่นี่ต้นหนึ่งคันเอาต้นเดียวเพิ่นเอายี่สิบบาท
คุ้มค่า
มันเกินคุ้มไปเด้นี่ เพราะว่า ดินนี่แม่นางไอเอาดินคูสามาผสมปลูกแล้วมันสิงาม มันสมเดี๋ยวนี้มันซ้ำต้นละละร้อยเด้เนาะเราซื้อมาตอนนั้น
ต้นละร้อยก็บ่น้อยดกปานนี้
หมู่เพิ่นนั่นไปซื้อต้นใหญ่มันแหม ก็บ่มีหน่วยจั่งซี้เด้ ต้นละร้อยเพิ่นขาย เพิ่นขายดี เอาผักหยังแหน่ล่ะเพิ่น
แม่น้องไผไปเอา ตะไคร้เอาข่าอยู่
ถั่วบ่บักถั่ว บักถั่วได้กินหลายรอบแล้วเด้พี่น้อง
มัน
เอาไปตำแล้ว
ใหญ่คักแท้
มาเสียบักถั่วไปตำบ่
ตำตำใส่บักหุ่งก็ได้เด้ ใส่กันกับบักหุ่ง
ได้กินแล้วเด้บักถั่ว เมื่อเช้าเจ็บเทื่อหนึ่งย่านมันแก่ก็เลยฝากเก็บบอกก่อน
นี่หน่วยใหญ่เลยเออ
อืมหน่วยใหญ่ๆมัน
สามหน่วยก็สิ
ตำใส่กัน
ตำอิ่มพุ่นล่ะตำสมกันกับบักหุ่ง
อืมบักพริกต้นนี้เป็นหยังเนาะ อืมเป็นลูก
ถือว่ากำลังเป็นหน่วยหน่อย อันนี้ของฝากอันน้ำถ้ำ
อืม
ปานจำเจาะมาแต่ศรีสะเกษเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะน้าถ้ำ เอามาส่งหอดไห้หอดหน้า
เอาทำ
นี่มีบักพริก ปลาแห้งโอ้สิได้ทอดกินกับตำบักหุ่งเทิงต้มปลาเทิงทอดปลาก็ได้ ขอบคุณหลายๆหอมมาแต่ศรีสะเกษ ขอบคุณหลายๆนะถ้ำ เดี๋ยวมาส่งให้อยู่ได้อยู่ได้กิน นี่แม่น้อง
จี้บักพริก
ไผ่ฝานบักฮุงแม่น้องไอเตรียมเคียง สิต้มปลา
ยังต้มปลา
ตำบักหุ่งตำซั่ว ว่าสิต้มหน่อไม้กินกับตำบักหุ่งแหม คิดอยาก
โอ้ยคักเป็นยังล่ะ
ต้มก็ต้ม
หน่อไม้งามงามหมู่ อั่น ผู้ซอยเพิ่นเอามา
เดี๋ยวจะเอามาต้มที่ดังไฟ ลุกว่าว่าไปแล้ว ข้างหม้อข้าวเดียว ไปรุ่นไปอาบน้ำอยู่เอาหัวเอาคอกพร้อมพะนะละวะ
พี่น้องเครื่องเฮาใส่บักขามอันสดเด้อมื้อนี้บักขามดิบจ้ะ ข่าตะไคร้ หอมแดงรากผักชี อ่ากระเทียมบ่ทันลงดอก พริกหอมแดงจ้ะตำใส่กัน เครื่องลงไป คนคนจักหน่อย เกลือลงไปหน่อยจ้ะ
น้ำสมุนไพรเดือดหอมห่วยๆแล้วบัด
ลงไปนะ
ปลาลง
ตัวใหญ่ๆ ตัวเดียวก็สิเต็มหม้อพุ่นละ ว่าแต่ย่านแต่ว่าอิ่ม สมค่าสมราคาเพิ่นล่ะพี่น้อง
แต่ว่าหมู่ยืนฟังก็หมานอยู่เดะ
หมานผู้เพิ่นหมานเพิ่นได้หลายคัก โอ้มัน
วัยรุ่นกำลังมา
เอา
โคนมาก่อนแล้ว
ลงลงลง
ไอ้โคนมาแล้วไอ้หนุ่มโคน
สวัสดีครับพี่รุ่นครับ สารบ้านหน่อย
กาแฟหวัดดีแม่กาแฟ
ข้าไปหาหนูอยู่
อ๋อ
ได้บ่
มันนี่ไอ้โคนมา ก่อนหมู่เลย
ชูรสเกลือเฮาใส่ตอนแรกแล้ว ปลา ลงจักหน่อย น้ำปลาแดกลงจักหน่อยเพิ่มความนัวจ้ะ
อัน เอานั่นใส่รถ
อืมเป็นตาแซ่บคักต้มปลาตัวใหญ่ๆ
ใบผักชี ป้อมใส่รถ
ผักอีตูไทยกัน เขือเทศลงไป อืม อันนี้ซิมแล้วสุกแล้วใส่เครื่อง ผักอีตูไทย หอมผักชีจ้ะ ไป ของแท้เด้ กะเพราปลา พี่น้อง พี่น้องก็สิว่าเข้าใจมันหยังอีตูไทย <laughs>
คือบ่คือบ้านเพิ่นเด้อว่าติ
แม่น <laughs> มันสิหอมก่อนกะเพราธรรมดาพี่น้อง
คือ
แม่น้องไอ้สิซิมบัดนี้
ผู้ใดได้กินก็ว่ามันได้การอยู่เด้อล่ะ
อืม
จังอัน
เผ็ดฮ้อนเพิ่นเอิ้น
ผู้ขับรถตู้มากับแม่เจี๊ยบเล่าว่าโอ้ยเอาไปพุ่น
เอาไปปลูกติ
ผมแพงไว้คักพ่อเอ้ยว่าซั่น ได้ สามสี่ ต้นไปเหลือสองต้นแล้วว่ะ
อืม
เป็นได้รสชาติ
ได้การแล้วพี่น้องแซ่บ หอมผักอีตูไทยค่ะ
เสียบแล้วก็ เสียบแล้วก็ปรุงตัวห้อง
สุดยอดเลย เอา อื่นเขาก็เป็นสั่นพี่น้อง
ไงต้องกินเด้อ
อืม
ที่ซุปเด้
ต้มมันกินกับตำซั่วแม่น้องไผ่
โอ้
ตำบักหุ่งจ้ะ แก้วินกันน่ะ แม่น้องไผเบิ่งข่าวแผ่นดินไหวคัก อั่น จนว่ามึนหัวนำเพิ่นล่ะพี่น้อง
เจ้าหยังเป็นหยังเป็นหยังเนาะ
จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ
อืม
แผ่นดินไหว ผู้อยู่พี้ก็ลุ้นคือกัน
ช็อกคือกันล่ะ ผู้อยู่พี้ก็ช็อกคือกันเด้อพี่น้องเป็นห่วง
อืม
ตกใจแรง
พอแต่เบิ่งข่าวตกใจหัวใจหักปั๊บโอ้ยสะดอกเว้าบ่ออกเฮ็ดหยังบ่ถูกคือกันล่ะ <laughs> เออสิเฮ็ด
ที่ว่าศูนย์
คิดนำหมู่อั่น
จั่งใด
อยู่
เออเหลือโตนแหม
ทางกรุงเทพ
เอออยู่ดีๆก็สิมาพังบึ้มโลดโอ้ยสะดอก
เป็นตาย้านอยู่เด้เนาะ
ยังโชคดีว่ามันไปตึกเดียวหมู่นั้นโอ้ยรอดก็ดีใจนำพี่น้องหมู่เพิ่นรอดมา
แม่น
ตาย้านคักตาย้านแน่
ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียเด้อพี่น้องก็ขอเป็นกำลังแรงใจผู้ที่ค้นพ้อว่าท่านได้พ้อท่านได้เห็น
อืม
ขอขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอเป็นกำลังแรงใจสุซอยพี่น้องผู้เพิ่นยังบ่ทันค้นพ้อก็ขอให้ปลอดภัยจังได๋ก็ซอยกันไปครับพี่น้องบ้านเฮาใครอยู่พวกไอ้มูลนิธิเพิ่นซอยกันดีเนาะ
ไฟ อืม
โอ้ยคัก
มันก็ไปช่วยเหลือสู่ทางอยู่เฮาอยู่ไกลเฮาก็แชร์เลยส่งกำลังใจแรงใจเด้อพี่น้อง
ไอ้ แม่น
ส่ง
เพราะ
นายก
กำลังใจ
ว่าเฮา
ชัชชาติเพิ่นนี่
ไปให้อั่น
คันเราอยู่ไกลเฮาก็สิได้พอไปเบิ่งช่วย
สั่ง บ่ให้พักเลยเด้
คิดพ้อ
อยู่นั่นล่ะ
แม่น
เจ้าของก็เคยอยู่ในกรุงเทพเนาะ
แม่นเคยลำบากมาคือกันล่ะ <laughs> อยู่บ้านเช่าแต่ว่าบ่ได้อยู่ตึกสูงสูงคือเพิ่นดอก
สู้อยู่
บ้านเซาก็บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยยะสวานนั่นต่อจากอายเนี่ยสักอยู่สลัมว่าติ
<laughs> เออ
แม่
เราก็เช่าบ่ธรรมดาคือเพิ่น
เออเนาะ เพิ่นอยู่นั่นหรูหราคือเพิ่นก็บ่ได้
อืมอยู่ลำบากอืมบ่ได้
ห้องน้ำ
แล้ว
อยู่หรูคือเพิ่นดอก
รวมพู้นล่ะ
อืมแต่ก็เป็นห่วงผู้เพิ่นอยู่หรูคือกันล่ะ
เอา อืม
เพิ่นได้อยู่หรูก็ห่วงเพิ่นอยู่คือกัน
ตัวทำงานก็บ่ได้อยู่ไสดอกพี่น้องเอ้ยอยู่สลัมนั่นล่ะมันยังค่าเช่าถูก
แม่น
บ่นอนน้ำเหม็นๆพุ่นล่ะ
ให้พอได้นอน
อืมอดเอาพอได้เงินได้มาให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้เต้าเนาะเฮ็ดจั่งใดบางคนก็เดี๋ยวโอ้ยคือกันล่ะวัยรุ่นเอ้ยข้อยก็ผ่านอันนอนเทิงคลองน้ำมาหลายปีหลาย
ให้ก็ผ่าน
ชั่วคนคือกันล่ะว่าซั่น
ความลำบากมาคักแน่พี่น้อง
แม่น ย่างลงไป
ข้อยก็ผ่านคักเดะ
อืม
อืม
ย่างไปลางเที่ยหมื่นสะพานพร้อมเด้เนาะแม่น้องไผย่าง
น้ำท่วมลุยลุยจนว่า
<laughs> ตกน้ำ
เข้าสะพานเข้าห้องนี่อยู่ว่าหมื่น
ทางน้อยๆเข้าไป
ฝนตกเออ
โอ้ยสิว่าสิฮอดห้องเทิงย้านพี่น้อง
มีสารพัดล่ะ
เทิงแล่นลางเที่ยคันบ่มีหมู่
ผู้มันทำงาน
แล่นเอาซอยน้อยน้อย
เออ
<laughs> ซอยน้อยๆเข้าไปเนาะเปรียวๆแล่นไป
ผู้มันทำงานดีเพิ่นก็ได้นอนตึก
บ่ได้นอนสูง
ดีเพิ่นก็มี
ล่ะ เออ
ห้องแอร์ห้องหยังเนาะเฮา
เจ้าของสาวโรงงาน
อืมสาวโรงงาน
เฮามีบ่มีเงิน
แล่นเข้าซอยเอา
เฮาก็ได้นอนสลัมไปซั่นล่ะ
ซอย บ้านพักเดือนละเท่าใดก็เฮาอยู่แหม
เจ็ดร้อยอยู่กันสี่คน
เจ็ด
คือเอาโลดพี่น้องเอ้ย
อยู่นำกันสี่คนห้องน้อยๆพี่น้อง
เหม็นส่ำใดคิดวางซั่นล่ะคลองน้ำเนาะ
เออ ห้องน้อยๆอยู่นำกันสี่คนอืม
อืม กอบจากหาเงินหาทอง
หารกันส่ำใดเถอะ
อืม
ถูกผู้ละจักบาทล่ะ
เจ็ดร้อย
เอาตอบมาได้ผู้ใดว่าได้จักบาท
<laughs>
ถือคนละจักบาท
สี่คน
อืมค่าน้ำค่าไฟต่างหากที่เนาะ
สี่คนเจ็ดร้อย อืมน้ำไฟต่างหาก
อืมเอานี่โอ้ยหอมห่วยห่วย
ซิมเบิ่งน่ะ อืมแซ่บแล้ว ข้าวปุ้นลงไปก่อน ข้าวปุ้นมาแต่งานดองหลาน
เอามาลวกไว้ติมาอุ่นเอาไว้ติ
อุ่นเอาจ้ะ เอาลงไปซั่วก่อน
อืมเอาลงลวก
อันมันเป็นสีอั่น
สีบอกว่าสุก
แม่น
อืมโอ้ยบ่แม่นโป้พ่นบ่พี่ผมก็เห็นกับอันข้าวปุ้นที่บอกว่าสุกนี่แหละคือพอแต่โบราณนะ
เติมน้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง
แต่กี้โบราณก็สีจังซี่แหละว่าหมู่แตะพ่อแต่แม่พาเฮ็ดกิน
เรียบร้อยจ้ะ มะเขือเทศลงไปนะ เรียบร้อยจ้ะ
กำลังอูใส่ปลาอยู่ เฮ็ดแจ่วขม จำพ่อเจาะนี่พ่อมันเลี้ยวขาบเพิ่นว่า
ถ้วยแก้วเด้อพี่น้อง ถ้วยแก้ว
สามตัวนี่
ตัวน้อยๆนี่แซ่บ
โอ้ตัวว่าตัวใหญ่ละ
ตัวน้อยแซ่บเด้อ สิจ้องไว้ใส่พอเสียงน้ำ
ทั้งหน่อยทั้งใหญ่ล่ะติ
ไม่เพิ่นเนี่ย เพราะว่า
ไปถ้วย
เฮ็ดสดแซ่บๆไปเด้อ
ฮะ
ตัวน้อยนี่แหละมันแซ่บพี่น้อง
ตักสองถ้วยที่ห้อง
สองถ้วยแล้ว
พอสั่งมาว่าต้มสู่กันกินโลดเด้อ
หามันก็บ่มันเนาะ
เอาละพางสันติ
อืม
พอเสียงจังมาบาดกิน
อืม
บ่อิ่มหรอกว่ะ
โหลดเด้ออย่าลูกบ่อิ่ม
เจ้ อืม
บ่จงไว้อยู่
เราเห็นได้หน่อยเด้กินโลดระวังสิละ
กินบ่หมดดอก กินบ่หมดดอกจงอยู่จงอยู่
เราเห็นได้
หาก็บ่มัน
เราเห็นเฮาได้หน่อย
อืม
ต้มซุยก็กินโหลดเด้ออย่าสามารถติ
เราเห็นเฮาได้หน่อยโต
อย่า เพราะอย่าลูกบ่อิ่ม
เลี้ยงไว้โลด
กินบ่หมดเพีย
หมู่ผู้เบาสองเบาบ่มาติ
สองเบาบ่มา
อืม
ของเราไปหานำกัน
เอา
ตัวใส่กดกันให้
บอกว่า
เรียบร้อยแล้วครับนี่แจ่วใส่ปลาแจ่วขม พบต้มปลานิล สองถ้วยไงถ้าคุณมันตำซั่ว ผักเกษตรมาเด้อ เอฟ ซี สมองสุบแล้วครับมากินข้าวสวยน้ำมูวัยรุ่น แซ่บๆมากันครับช่วงบ่ายๆ
ก็น่ะซิมมึงน่ะปลานิลใหญ่หนอง
ย่านบ่อิ่ม
บ้าน <laughs>
กินบ่หมด
อืมสุดยอดพี่น้องหอม หอมใบอัน
หอมหยัง
ไผ่ตูไทย
กะเพราปลา
อืม
เอา มามามาสดนำกันฮ้อนๆ
เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อมื้อนี้กินข้าวสวย
ต้มปลานิลใหญ่นำกัน
โอ้ยเนาะ เอามาเด้อ พี่น้องทางแผ่นดินไหว กลับมาเด้อจ้ะ มากินข้าวเป็นกำลังใจให้ขึ้นน้ำอยู่สุหมองสุบอนนั่นล่ะจ้ะ หมู่น้องหมู่ลูกหมู่หลานอยู่กรุงเทพกะ ขึ้นน้ำอยู่เด้อ
ผู้ใดอยู่คอนโดก็คอมเมนต์มา เว้าให้ฟังแหน่เด้อจ้ะ
สู้ๆไป สู้ๆไป
เป็นจั่งใด
แม่นางไผเบิ่งข่าวจนว่าวิน
<laughs> บ้านเจ้าของเฮ้ยบ่แม่นเป็นตาอั่นอยู่พุ่นเด้จ้ะ
เอา
อยู่บ้านดงน้อยก็เป็น
เป็นหยังล่ะ
พ่อใหญ่หนึ่งเราไปตักน้ำให้งัวโทมเราไปตักน้ำให้งัว แล้วบ้านอั่นผีหลอกหลอกแล้ว
อืม
อัน
น้ำสา
น้ำในสามันโยกบึบโยกบึบ
โอ้
เราก็มาเขาแน่เขามาในบ้านหมู่จังบอกให้ฟังว่าแผ่นดินไหว
พี่หลอกหลอกกูไม่ถูกจริง
เออ อาบ้านพื้นอันนั้นน่ะเนาะ บัดนี้ น้ำในสาโยก บัดนี้น้ำประปาอยู่บ้านเฮา เหลืองเบิดเพิ่นว่า ในพื้นดินแหมมันโยก
ถ้ามันคุณพร้อมเนาะ
อืมมันขุ่น น้ำเลยขุ่น บ่มันเป็นแต่อยู่พุ่นดอกแต่ว่าเฮานั่นบ่มีตึกตึกสูงคือเพิ่น โชคดีว่าบ่ได้อยู่ตึก
เรื่องมันกระเทือนหน่อย
อืม มันบ่ได้อยู่ใกล้น้ำมัน ดินแก่น
ที่เมืองข้าวนี่มันอยู่สุโขทัยบ่ที่มันน้ำบึ้นบึ้มแห้งเลย
อืมน้ำอยู่สา
โอ้แต่ย้านเนาะพี่น้องเอ้ยคักอยู่
อืม พ่อใหญ่นั่น
ว่าแม่นนั่นปานเขาเรียกใหญ่แล่นเอาโลดโยกบึบบึบอยู่นั่นแหม
นี่ แต่ว่าบ่ถึงขนาดนั้นดอกมั้งเลาว่า อยู่บ้านเรา
พอส่ำพี่หลอกหลอกนี่ติ
อืม ก็ตกใจแล้วว่ามันหยังน้ำคือเป็นจั่งซั้น แต่ว่าเรานั่งอยู่เรือนนี่บ่รู้ดอก
เกิดมาข้อยก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้าเนาะเบิ่งแต่ในข่าว
เกิดมาก็บ่เคยพ้อเคยเห็นคือกัน
ได้ยินแต่แม่แหม่มเว้าสู่ฟังว่าญี่ปุ่น
อืม
แล่นหนีแผ่นดินไหว
เอ้ย
แล่นขึ้น
เจอเมืองไทยแล้วเด้อแม่แหม่ม
โชคดีว่าตึกบ่พัง
ตะกี้ได้ยินแต่แม่แม่เว้าเนาะ
อืม
บ่ถล่ม
เตรียมท่าแตสิแล่น
อันเตรียมเตรียมเสบียงเตรียมน้ำพร้อม
กับลูกสาว
อืม
แล้วว่าแม่แหม่มว่าเตรียมเสบียง
มาเด้อแม่แม่น้องเดียน่า เอฟ ซี สมองสบายแล้วครับมากินข้าวสวยน้ำหมู่วัยรุ่นอืม
เรายังโชคดีอยู่เดะเรามีเรือนอยู่ต่ำ ผู้เพิ่นไปซื้ออยู่สูงสูงนั่น แต่เพิ่นบ่มีหม้องอยู่
มาอยู่นำเด้อติ ตอนขึ้นก็คิดว่าบ่ได้มอๆก็เลี้ยวไปยามนั่นก็เลี้ยวเบิ่งบรรยากาศ ก็เป็นตาเบิ่งซั่นเด้ก็อยู่สูงๆแต่นี่มันอยากอยู่ต่ำๆหมดล่ะเพราะว่ามันเป็นตาย้าน
อยู่สูงสูง เพิ่นว่าให้หยับออกไปไกลคันอยู่ข้างล่างอย่าไปใกล้ตึก
หือ
ยามพังลงมามันสิ ของมันสิกระแทกใส่
บอกนายแอนี่ล่ะ
หือ
เอาลงเรือ ลงแม่น้ำนะ
น้ำโขงเป็นจั่งใดน้อทางพู้น <chuckles>
จากยาน ยานหาแต่น้ำสไลด์ย่อหาแต่น้ำโยก
ทางน้ำโขงโยกคือหมู่บ่น้อ มันอยู่ใกล้ทะเลจั่งซี้มันก็มีคลื่นอืม
เป็นมีส่วนอยู่ในทาง
อืม
มี
ทาง
ล่ะหาแต่แต่มันโยก
คลื่นคลื่นแรง อืม
ทางหยังก็ทางภาคเหนือทางภาค เป็นตาย้านคือกันนั่นแหล้ว
เนี่ย
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่คอยติดตามอิสานบ้านดงน้อยแล้วก็ขอเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้องผู้ที่ยังบ่ทันได้ หน่วยกู้ภัยเพิ่นก็บ่ทันฮอดทันถึงก็ขอเป็นกำลังแรงใจ ให้รอดปลอดภัยเด้อแล้วก็ผู้ญาติพี่น้องผู้เพิ่นเสียก็ขอแสดงความเสียใจนำเด้อครับ จะได้ใบนี้มื้อนี้พรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
จ้
สวัสดีจ้
สวัสดีจ้า
า
า